Hello, my dear students. Welcome to the English Ogu with me, Ajahn Major Dr. Rashed Misri. I'm a retiree from the Faculty of Education. สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ในช่วงการบรรยายวิชาภาษาอังกฤษ กับอาจารย์พันตรีดรราเชนมีศรีอาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ในวันนี้ก็จะพูดต่อในเรื่อง ต่อเนื่องจากข่าวที่แล้ว เราพูดถึงเรื่องของ pangolins นะครับตัวกินมด ก็จะมีข้อความแล้วก็มีแบบฝึกหัดอีกส่วนหนึ่งนะครับให้นักเรียนได้ติดตาม คราวนี้เรามาดูต่อนะครับ This defensive ball ก่อนหน้านี้เราได้รู้ว่าไอ้เจ้าตัว pangolins เนี่ยถ้ามัน ม้วนตัว แปลว่ามันจะป้องกันตัวมันเอง โดยใช้เกล็ด ที่อยู่บนผิว ของมันเนี่ยนะครับเป็นเหมือนเกราะกำบัง แล้วก็ปิด ตัวกับส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า soft belly ท้องที่มันนิ่มนะครับ คราวนี้ไอ้ลูกบอลที่ทำหน้าที่เหมือนกับป้องกันตัวเนี่ยนะครับ this defensive ball can จุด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  predators predators คำนี้เวลาเราอ่านเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยมันก็จะมีสัตว์ที่ล่า เหยื่อ เรา จึงรู้ว่าไอ้ predators เนี่ยหมายถึงสัตว์ที่ ล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับ as formidable as lions อย่างเช่นเจ้าสิงโต สิงโตก็จะเป็นสัตว์ที่ล่าเหยื่อใช่ไหมครับ but แต่ว่า unfortunately it's this very posture that makes them so easily caught by humans who can just pick them up. โอ้อันนี้เขาเปรียบเทียบทำให้เรา ค่อนข้าง ในข้อ K เราจะต้องใช้ verb คือคำว่า deter นะครับคำว่า deter ไอ้ลูกบอลเนี่ยลูกบอลที่ป้องกันเวลาไอ้เจ้าตัวกินมดมันม้วนตัวเนี่ยมัน can deter predators มันสามารถทำไมครับ deter deter แปลว่า ป้องกัน สัตว์ที่กินสัตว์ที่ล่าเหยื่อ ที่มันน่ากลัวอย่างเช่นสิงโต ก็นึกภาพดูแล้วกันนะครับไอ้เจ้าตัวกินมดมันม้วนตัว มันก็เหมือนกับลูกตุ้มเหล็กนะครับ เปลือกมันก็แข็ง สิงโตนี้ก็ต้องทำไมครับขยาดเลย แต่ว่าโชคไม่ดี ไอ้ posture posture แปลว่าลักษณะ ลักษณะที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันทำไมครับทำให้ง่ายในการจับโดยใครมนุษย์ Who can just pick them up เพียงแต่มนุษย์สามารถที่จะทำไมครับหยิบจับมันขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นลูกบอลเป็นลูกตุ้มเหล็กอันหนึ่งดังนั้นนี่คือมนุษย์เลยกลายเป็น predators เป็นภัยคุกคามกับเจ้าตัวกินมดแทนสิงโต เพราะสิงโตก็กินไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันม้วนตัวก็เหมือนกินเหล็กเข้าไป Pangolins don't have big blood เจ้าตัวแพนกาลินเนี่ยไม่มี big blood นะครับไม่ใช่เลือดนะครับ African pangolins usually give birth to just one pup, whilst Asian pangolins only have one or one, two, three แล้วก็เติมข้อ L แน่นอนครับคำว่า three เป็นคำ adjective ดังนั้นในข้อ L จึงต้องเติมคำนามคือคำว่า offspring offspring แปลว่าลูกครับ แปลว่าลูก ก็คือลูกของสัตว์เนี่ยเราจะเรียกว่า offspring คราวนี้มาดูนิดนึงคำว่า don't have big bloods B L O O D นักเรียนลองเดาดูสิครับ น่าจะแปลว่าอะไรไอ้เจ้าตัวกินมดเนี่ยมันไม่มี big bloods pangolins ที่เกิดในแอฟริกาที่มีถิ่นฐานอยู่ในแอฟริกาโดยปกติมันจะเกิดลูกก็เพียงแค่ one pup ก็คือเกิดลูกตัวเดียวในขณะที่แพนคาลินที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชีย มันจะเกิดลูก1ถึง3เท่านั้นนะครับ When they are born, the pango pups have soft scales which soon harden. เมื่อเกิดเนี่ยไอ้เจ้าลูกของตัวกินมดเนี่ยมันก็จะมีเกล็ดที่อ่อนนะครับมีเกล็ดที่อ่อน ซึ่งในไม่ช้ามันก็จะแข็งตัว The mothers will curl around their young. ไอ้เจ้าแม่เนี่ยตัวที่เป็นแม่ มันก็จะม้วนตัวรอบๆลูกอ่อนของมันเพื่อที่จะ to protect them ป้องกันมัน while they are sleeping ขณะที่ลูกๆนอนหลับ or if they sense danger หรือถ้าพวกตัวแม่นะครับรับรู้ sense ได้ถึงอันตราย เพราะฉะนั้นคำว่า blood ตรงนี้มันก็คืออะไรครับ ส่วนที่คล้ายๆมดลูกหรือทำให้เกิดลูกนั่นเองนะครับ อวัยวะที่ทำให้เกิดลูก ต่อมาในข้อความตรงนี้ not so fun facts อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เหลือนะครับ เรามาดูกันนิดหนึ่งว่าปกติเวลานักเรียนอ่านเรื่องต่างๆ มันจะมี fun facts ความจริงที่สนุกสนาน แต่อันนี้เขาขึ้นจั่วไว้ว่า not so fun facts นะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นความจริงที่สนุกนะครับ แล้วคำแรกเลยครับ tragically อย่างน่าเศร้าเลยอย่างน่าเศร้า These gentle and fascinating creatures face immense threats to their survival, such as poaching and habitat loss. อย่างน่าเศร้า สัตว์โลกเหล่านี้ก็คือเจ้าตัวกินมดทั้งในเอเชียและในแอฟริกา ที่มันทำไมครับ gentle ดูมันสุภาพนะ เพราะมันก็ไม่น่าจะมีพิษไม่มีภัยอะไร มันกินแต่ตัวมดตัวปลวก แล้วก็ที่น่าทึ่งเนี่ย มัน face face ตรงนี้เป็นคำกริยา นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์รูปประโยคให้ได้นะครับว่าประธานคือคำว่า creatures ข้างหน้านี้ก็จะเป็นส่วนขยายหมดเลย face เป็น verb face เป็น verb ที่ต้องมีกรรมมารับ กรรมคือคำว่า threats คำกรรมคือคำว่า threats เพราะฉะนั้นตัวกินมดเนี่ยมันเผชิญ face เท่ากับคำว่า encounter เผชิญกับภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวง immense แปลว่าใหญ่ แปลว่ามากต่อการอยู่รอดของมัน อย่างเช่น poaching แปลว่าการล่า poaching คือการล่า เหมือนกันเหมือนกับการล่าช้างนะครับ แล้วก็ habitat loss การสูญเสียที่อยู่อาศัยของมัน They are regarded as the most trafficked mammal in the world. เจ้าตัวกินมดเนี่ยได้ถูกพิจารณาถูกกระทำในฐานะที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ถูก traffic แปลว่าถูกลักลอบขนไปขายมากที่สุดในโลกครับ เออ ไม่น่าเชื่อเนาะเพราะมันอาจจะหยิบจับได้ง่ายใช่ไหมครับ เพราะมันม้วนกลมๆ แล้วก็หยิบออกมาเป็นลูกเลย Due to เนื่องมาจาก a high demand due to ก็เท่ากับคำว่า thanks to หรือ because of จะตามด้วยคำนาม เพราะเนื่องมาจากความต้องการสูง for their meat สำหรับเนื้อ แล้วก็ scales เกล็ดของตัวกินมด เออไม่ทราบเหมือนกันว่าเขากินได้ด้วยนะ เพราะว่ามันเนื้อไม่แน่ใจว่าเอาเนื้อไปทำอะไรนะครับเกล็ดมันก็อาจจะทำเป็นเครื่องประดับสวยๆอะไรทำนองนั้น In some areas of Asia ในบางพื้นที่ของเอเชีย Pangolin meat เนื้อแพงโกลินนั้น is regarded as delicacy อู้ ถือว่าเป็นอะไรครับ delicacy แปลว่าของอร่อยของล้ำเลิศนะครับ and pangolin scales แล้วก็ตัวเกล็ดของเจ้าตัวกินมดเนี่ย are used in traditional medicine ถูกใช้ในยาแผนโบราณคำว่า traditional medicine despite ทั้งที่ the fact that ทั้งที่ความจริงมีอยู่ว่า as with rhino horn รวมทั้ง นอแรด คำว่า horn เนี่ยก็คือ ที่เราแปลว่าเขานะครับเขาวัวเขาควาย เขาของ เจ้าตัวแรดเนี่ยเราก็เรียกว่าแต่เราเรียกว่านอแรดนะครับก็คือ rhino horn ก็ถูกคนอยากซื้ออยากได้เอาไปทำอะไรเป็นยาโบราณ There is no scientific evidence ทั้งที่ความจริงมีอยู่ว่ามันไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดเลย of health benefits ที่เป็นผลประโยชน์ทางด้านสุขภาพ ก็แปลว่าเป็นความเชื่อของคนนะครับ ว่า ถ้าเอาเนื้อของตัวกินมดหรือเอาเกล็ดของมัน สามารถไปทำยาได้ทำให้มีสุขภาพดีหรือเป็นยาบำรุงพลังอะไรก็แล้วแต่ All eight species are listed as threatened with extinction. เจ้าตัวกินมดทั้ง 8 ชนิดนี้ ถูก listed ก็คือถูกขึ้นรายการว่าถูกคุกคาม พร้อมที่จะทำไมครับ extinction สูญพันธุ์ Two are critically endangered มี 2,000 ที่ทำไมครับตกอยู่ในอันตรายอย่างน่าวิตก นี่ก็คือ not so fun facts เกี่ยวกับ เจ้าตัวกินมด แล้วก็จะมีโครงสร้างที่อาจารย์ได้วิเคราะห์ออกมาให้เห็นนะครับ เราก็จะเห็นว่า face เนี่ยเป็นคำกริยา ในที่นี้จะมีความหมายเท่ากับคำว่า encounter regarded as ก็จะบวกกับคำนาม ก็จะแปลว่าในฐานะที่เป็น ปกติคำว่า regard เป็น noun ก็ได้เป็น verb ก็ได้ ส่วนคำว่า due to ก็จะมีความหมายเท่ากับ 4 ตัวนี้ thanks to owing to because of หรือ on account of นี่ก็คือโครงสร้างทางไวยากรณ์ที่นักเรียนควรจะรู้แล้วก็คำศัพท์ด้วย แล้วก็มีคำว่า despite ก็จะเท่ากับคำว่า in spite of ก็จะต้องบวกกับ มันเป็นคำ preposition เมื่อเป็น preposition มันจะต้องบวกกับคำนามหรือ verb ing ที่อยู่ในรูปของ gerund gerund ก็คือทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคำนามตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นใน บทเรียนที่เกี่ยวโยงกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแพนกาลินก็จะจบลงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของ reading comprehension นะครับ เวลาในส่วนที่เหลือเนี่ยอาจารย์จะให้นักเรียนได้ลองอ่าน passage สักหนึ่งหรือสองเรื่องเท่าที่เวลาเรามีนะครับ ในข้อความนี้อาจารย์ได้ใส่ตัวเลขเข้าไป หมายเลข1หมายเลข 2 หมายเลข 3 หมายเลข 4 แปลว่าในเรื่องที่เราอ่านเนี่ยจะมีอยู่ 4 ประโยคเท่านั้นครับ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ Modern scientific and technological developments in the practice of medicine and public health have drawn nursing into new and wider fields of activity, and its functions have been expanded accordingly. Therefore, nursing is no longer limited mainly to activities within the hospital or to what is called curative nursing. It has become also a community service in which preventive and rehabilitative functions are a vital part of its program. The modern concept of nursing considers the hospital, however, central as only one of many health agencies in the community. นักเรียนมีปัญหาเรื่องคำศัพท์บ้างไหมเอ่ย ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องกลางๆนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องเฉพาะสักเท่าไหร่คำศัพท์ก็ในระดับชั้นม.ปลายควรจะรู้หมดทุกตัว <laughs> ก็ว่าได้นะครับอันนี้แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น structure analysis วิเคราะห์มาให้เห็นด้วย คราวนี้อาจารย์ได้เน้นย้ำบอกทุกครั้งเลยว่าเวลาอ่านข้อความไม่ว่าจะสั้นจะยาวยังไงก็ตามเนี่ยนักเรียนหาประธานกับกริยาให้เจอ และตัวกริยาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บ่งบอก tense ครับ ดังนั้นในข้อความประโยคแรกเนี่ยหมายเลข1เนี่ยจบลงที่คำว่า accordingly นะครับ ประธานคือคำว่า developments เติม s ด้วย verb คือคำว่า have drawn เป็น present perfect tense เราก็ต้องนึกย้อนกลับไปว่าpresent perfect tense เนี่ยมันใช้ยังไงนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตดำเนินจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แล้วก็ผลยังอยู่ในใจของผู้พูดนะครับมันก็จะมีหลายนัยยะนะครับของ present perfect tense การพัฒนาทางด้านอะไรครับ technological ทางด้านเทคโนโลยีและทางด้านวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ in the practice of ใน ใน การฝึกทางด้านอะไรครับ medicine การแพทย์ ปกติ medicine ก็จะแปลว่ายา แล้วก็ public health สาธารณสุขนะครับ สาธารณสุข have drawn ได้ drawn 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 เนี่ยเป็น verb ช่อง 3 มาจากคำว่า draw draw drew drawn เป็น verb ที่ต้องมีกรรมมารับ ดังนั้น nursing จึงเป็นกรรมนะครับ เป็น verb ing ที่ทำหน้าที่เป็น gerund ทำหน้าที่เป็นกรรม มันได้ดึงเอาอะไรครับ nursing เรื่องของการพยาบาลเนี่ย into เข้ามายัง new and wider fields of activity ในแขนงของกิจกรรมที่ใหม่ แล้วก็ wider กว้างกว้างกว้างขึ้น and its functions และหน้าที่ของมัน หน้าที่ของอะไรครับ หน้าที่ของ nursing เนี่ยหน้าที่ของ nursing have been expanded ได้ถูกขยาย accordingly ตามนั้นนะครับ ตามนั้น เพราะฉะนั้นเราจะ สิ่งที่สำคัญเวลาเราอ่าน สมมตินักเรียนใช้วิธีการ scanning เอาโทษครับ skimming อ่านอย่างคร่าวๆเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์อ่านให้ฟังครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยหรือเราอ่านไปพร้อมทั้งหน้าจอเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ว่า keyword คำสำคัญ ก็อาจจะมีหลายตัว แต่ตัวที่เรื่องเนี่ยเนื้อหาใหญ่ที่จะพูดเนี่ยเขาจะพูดเรื่องของ nursing แน่นอน ใช่ไหมครับ การพยาบาล แล้วก็จะมีคำอื่นๆนะอย่างเช่นคำว่า curative เนี่ยไอตัวสีฟ้า ตรงนี้ครับหลังตัวสีฟ้าเนี่ย what is called curative nursing มันก็จะมี nursing ที่เรียกว่า curative nursing โดยเฉพาะเลย อ่ะในประโยคแรกเราจบลงไปเรียบร้อยแล้ว ประโยคที่ 2 therefore therefore เพราะฉะนั้น nursing is no longer limited mainly to ดังนั้น การพยาบาลเนี่ยไม่ได้ limited จำกัดอยู่ ส่วนใหญ่กับ activities กิจกรรมที่ within the hospital ที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลเท่านั้น or หรือ to what is called หรือจำกัดอยู่กับสิ่งที่ถูกเรียกว่า curative nursing ก็คือการพยาบาลเพื่อการรักษา ใช่ไหมครับ ปกติ พยาบาลที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยคุณหมอ ก็จะมีห้องผ่าตัดห้อง ดมยาห้องพักฟื้นห้องอะไรพยาบาลก็จะทำงานหนักมากเลยรวมทั้งคุณหมอด้วยแน่นอนซึ่งคุณหมอก็จะมีความรู้เป็นผู้ที่นำในเรื่องของการรักษาพยาบาล คราวนี้ ข้อความตรงนี้ ในประโยคที่ 2 จบลง ประโยคที่ 3 ครับ It has become also a community service มันได้กลายเป็นการให้บริการชุมชน เรานักเรียนจะได้เห็นคำว่า community service อยู่บ่อยๆ in which ซึ่ง preventive and rehabilitative function ซึ่งหน้าที่ในการป้องปรามคำว่า preventive แล้วก็คำว่า rehab ที่เขาใช้คำย่อๆสั้นๆ rehab ก็คือการฟื้นฟู หน้าที่ในการป้องปรามและในการฟื้นฟู are a vital part เราเจอคำว่า vital อีกแล้วนะครับ part ในที่นี้หมายถึงก็คือมีบทบาท มันจะมีบทบาทที่สำคัญ of its program ของโปรแกรม ของรายการ ต่างๆ ประโยคสุดท้ายประโยคที่ 4 The modern concept of nursing concept ความหมายก็คือ ความคิดรวบยอดนะครับ หรือแนวคิดในแนวคิดสมัยใหม่ของ nursing ของการพยาบาลในปัจจุบันเนี่ย considers พิจารณาว่าโรงพยาบาลนั้น ทำไมครับ ไม่ว่าจะมีความ however central ไม่ว่าจะมีความ เป็นกลางอย่างไรก็ตาม ก็แปลว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเป็นหลัก แต่ยังไงก็ตามใน concept สมัยใหม่ของการพยาบาลเนี่ยเขาถือว่าอะไรครับ โรงพยาบาลนั้น เป็น only one เป็นหนึ่งใน many health agencies เป็นหนึ่งในหน่วยงานด้านสุขภาพหลายๆ หน่วยงานในชุมชน เพราะเดี๋ยวนี้ถ้า นักเรียนสังเกตดูนะครับ ในเขตที่เราอยู่เนี่ยก็จะมี เมื่อก่อนอย่างเช่นถ้าในชนบทในต่างจังหวัดเขาจะมีสุขศาลา แล้วก็จะมี โรงพยาบาล โรงพยาบาลเมื่อก่อนในระดับตำบลหรืออำเภอไม่ค่อยมีครับ มีในระดับจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้มีในระดับอำเภอนะครับ ในระดับจังหวัด แล้วก็ในท้องถิ่นก็จะมีเขาเรียกว่า หน่วยพยาบาลเบื้องต้นนะครับ นั้นก็จะมีพยาบาล มาดูแลมาตรวจเยี่ยมผู้คนในท้องถิ่น ซึ่งอันนี้ก็ ประโยคสุดท้ายเนี่ย ให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า แนวความคิดสมัยใหม่ ของการพยาบาลนั้นพิจารณาว่าโรงพยาบาล แม้ว่ามันจะเป็นเซ็นทรัลเป็นศูนย์กลางก็ตามเนี่ยถือว่าการหน่วยพยาบาลเนี่ยการพยาบาลเป็นหนึ่งในถือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยงานด้านสุขภาพหลาย ๆ หน่วยงานในชุมชนนะครับ คราวนี้พอเรามาดู การวิเคราะห์เรื่องของโครงสร้าง อาจารย์ก็จะ ดึงชี้ให้นักเรียนเห็นเลยว่า have drawn มันก็จะเป็น present perfect tense คำว่า nursing ในที่นี้ก็คือมาจากคำว่า nurse ปกติคำว่า nurse เราก็ รู้ใช่ไหมครับว่าแปลว่าพยาบาล พอใช้เป็น nursing ปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าเราใช้คำว่า nurse เนี่ยเป็นคำกริยาก็ได้ แล้วก็เติม ing เข้าไปมันก็จะทำหน้าที่เป็น gerund นะครับ แล้วเสร็จข้อที่ 3 have been expanded เช่นเดียวกันครับเป็น present perfect แต่มันอยู่ในรูป passive voice มันได้ถูกแผ่ขยาย แล้วก็ to what is called ในที่นี้ข้อความตั้งแต่คำว่า what is called เนี่ยก็จะเป็น noun clause และมีความหมายเป็น passive voice ก็คือ มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ เมื่อกี้เขาใช้คำว่า limited to ใช่ไหมครับ อันนี้ to มันก็จะมาจากคำว่า limited to สิ่งซึ่งถูกเรียกว่า ในข้อที่ 5 in which เราจะเห็นคำว่า in which เนี่ยบ่อยครั้งมากเลยใน การขึ้นต้น adjective clause นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยกลับมาอธิบายตรงนี้ This is the desk where I keep my books. นี่คือหนังสือที่ฉันเก็บ โทษครับ นี่คือโต๊ะเรียนที่ฉันเก็บหนังสือของฉันไว้ ฉันเก็บหนังสือของฉันไว้ที่ไหนครับ ในโต๊ะเรียน เราจะใช้ in which ซึ่งมีความหมายเท่ากับคำว่า where เมื่อเราทำไมครับ ต้องการเน้น This is the desk in which นี่คือโต๊ะเรียน โต๊ะเรียนที่ทำไมครับ in which ซึ่งฉัน ได้เก็บหนังสือไว้ ไว้ที่ไหน ไว้ในโต๊ะเรียน ดังนั้นตัว in which เองเนี่ยสามารถถูกใช้ เพื่อที่จะ give a more detailed description ถูกใช้เพื่อที่จะให้การบรรยายที่ละเอียดมากขึ้น of your location ของที่ตั้ง ของที่ที่เราจะบ่งบอก เราจะใช้แค่ where เฉยๆก็ถูกครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอจะเน้นเราจะใช้ in which แทน โอเคนะครับ ส่วนใน การวิเคราะห์ข้อที่6เนี่ยเราจะเห็นบ่อยครั้งเลย as บวกกับคำนามแปลว่าในฐานะที่เป็น as บวกกับ verb ช่อง 3 ก็จะแปลว่าเหมือนดังที่ พวกนี้ครับมันเป็นโครงสร้างทางไวยากรณ์ที่นักเรียนจะต้องรู้ เพราะว่ามันจะมีความหมายตายตัว มันไม่ใช่เรื่องศัพท์นะครับ มันไม่ใช่เรื่องศัพท์ ถ้าเรื่องศัพท์มันจะดิ้นได้แต่กฎไวยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมี ความตายตัว ดังนั้นเราจึงต้องรู้ไว้ โดยเฉพาะคำแปล ของ conjunction นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่อง ที่เราได้อ่านไป คราวนี้ อาจารย์จะให้มาดูคำศัพท์ ดูคำศัพท์ แล้วก็ in the practice of medicine ถ้าเราแปลตามตัวนะมันก็จะแปลว่าในการฝึกของแพทย์นะครับ ซึ่งความหมาย in the practice of เนี่ยมันก็คือการ applying of medical or surgical agency เป็นการประยุกต์ใช้ หน่วยงานทางด้านการแพทย์หรือการผ่าตัด for the purpose of preventing โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ preventing แปลว่าป้องปราม ก็คือทำให้ไม่เกิด หรือ relieving เป็นการผ่อนช่วยบรรเทาครับ relieving หรือเป็นการ curing การรักษา diseases การรักษาการรักษาโรคนั่นเอง or aiding natural functions หรือเป็นการช่วย หน้าที่ ที่มันเป็นไปตามธรรมชาติ หรือ modifying หรือการขยายเพิ่มเติม หรือการ removing การอะไรครับเคลื่อนเอา the results ผล ของการได้รับบาดเจ็บทางร่างกายออกไป ดังนั้นก็คือ in the practice of medicine มันก็จะ cover หลาย ๆ อย่างด้วยกัน ส่วนคำว่า functions เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่บ่อยๆ function ในที่นี้เป็นคำนาม ก็จะแปลว่าการทำงานหรือแปลว่าหน้าที่ expanded ตรงนี้เป็น verb ช่อง 3 นะครับ ถ้าเป็น noun ของมันก็คือ expansion ต่อมา accordingly ก็จะเป็นคำ adverb แปลว่าตามนั้น หรือ accordingly มันอาจจะเป็น conjunction แปลว่าดังนั้นก็ได้ ส่วนคำที่ 5 therefore เราเห็นบ่อยๆ therefore ก็จะเป็น conjunction ก็จะเท่ากับคำว่า hence นะครับ ดังนั้น ดังนั้นหรือเพราะฉะนั้นคำที่ 6 curative ก็จะเป็นคำ adjective และในเรื่องเนี่ยก็จะวางไว้หน้าคำว่า nursing นะครับคำที่ 7 ครับ preventive คำที่ลงท้ายด้วย tive tive ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคำ adjective มาจาก verb คือคำว่า prevent ที่แปลว่าป้องปราม แล้วก็ noun ของมันก็คือ prevention นะครับ ส่วนคำที่ 8 rehabilitate นะครับ rehabilitate ปกติมันจะเป็นคำกริยา แปลว่าฟื้นฟู เราจะใช้ย่อๆว่า rehab rehab นะครับ rehab ที่โรงพยาบาลก็จะมีครับศูนย์ที่เป็นฟื้นฟู หรือแผนกฟื้นฟู คนไข้ที่รักษาเรียบร้อยแล้ว มีการทำกายภาพบำบัด แล้วก็มาให้หมอดูก็มาที่ศูนย์ฟื้นฟู เราก็จะมีส่วนของถ้าเป็น adjective อย่างในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือคำว่า rehabilitative นะครับ และถ้าเป็น noun ของมันก็คือ rehabilitation คำพวกนี้เราต้องรู้นะครับว่ามันมาจาก ตัวหลักตัวไหน ต่อมาคำว่า vital ซึ่งจะเป็นคำ adjective ที่เราพบเห็นบ่อยมากเลย จะมีความหมายเท่ากับคำว่า crucial imperative necessary important essential urgent ทั้งหมดเนี่ยก็จะแปลว่าสำคัญจำเป็นเร่งด่วน แล้วก็ตัวสุดท้ายคือคำว่า agency นะครับ เราจะมีคำว่า agent ที่แปลว่าตัวการ หรือตัวแทนจำหน่าย agency ก็จะเป็น noun จะเป็นว่าองค์กรหรือหน่วย แล้วก็ถ้าทำให้เป็นพหูพจน์ก็ agencies ตามที่เห็นนะครับ คราวนี้จะมีคำถามให้นักเรียน 2 ข้อ ตามที่เห็นนี้นะครับแต่ว่าเวลาจะไม่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยให้ในคราวหน้ากับอีกหนึ่งข้อข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแคปหน้าจอไว้ เมื่อกี้ข้อ 1 ข้อ 2 และก็ข้อ 3 ครับ ก็สำหรับเวลาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับ อาจารย์จะกลับมาพบกับนักเรียนใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ